สวัสดีวันนี้เฟินจะมาร้องเพลงอ้ายมีเหตุผลให้ฟังนะหนึ่งสองสาม <coughs> ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำลายมัน อ้ายมีแค่เพียงเจียมตัว ก่อนทูนหัวสิมาพัวพัน โปรดอย่ามาทิ้งความฝันให้อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ แต่หัวใจมันมีแต่เจ้า
ยังเปิดโทรทัศน์หน่อย
ผู้แซ่ผู้สาวบ่เคยสิรู้ซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เมื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า เมื่อคนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
ซันเดย์ มานี่ซันเดย์
ที่อ้ายนั้น
น้องซันเดย์
มี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่า
มาเนี่ย ฮะ
แฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
มาเนี่ย มานี่
อยากให้รู้ว่าสิเฮ็ดแบบนี้อ้ายมีเหตุผล หากเมื่อใดที่น้องบ่ฮัก อ้ายบ่เคยคบใครหลายคน มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามน เชื่อใจอ้ายเด้อ อ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอยังหวังดีต่อน้องเสมอ บ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีต่อน้องเสมอ บ่เคยฮักใคร